ลำเผาลำตาลกูแก่กูปัดเมื่อกูบ่แก่มันหักแพ้ทั้งเป็ดเมื่อกูบ่แก่มันหักแพ้ทั้งไก่บอนเขาใส่บกกอกทั้งหนังบอนเขาสั่งใส่หนังทั้งหยออีนี้มึงบ่หูก็พ่อหมอยมึงดำเขาบ่ค้ำก็พ่อหมอยมึงแก่แตดมึงหักเป็นพ่อว่อแพ้แว่คือคุ้ยแม่บ่มีเมี่ยงพ่อเจ้งตาใจโย ใจโย ใจโย อ้าวมัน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 หยาบหยาบเหนียวเหนียวลือลือซ่าซ่าไปฮอดบ่อละแมงย่างกุ้งพุ่นเด้อให้ดงดงดังดังให้ขังขังดีดี เอามัดมังนี่ละมังดี
โอ้ยเดี๋ยวหาเงินไปปลูกเงี้ยอยู่เด้อนี่ ตั้งเขียงงานก่อนเนาะค่อยได้เฮ็ดไว้เนาะ แค่เฮ็ดเงี้ยจะได้เงินไหล ยกเถียงหน้าเนาะแต่ก่อนเนาะ ก็ได้เฮ็ดไว้
ยกยำเลยเห็นยากใหญ่ใส่
เฮ็ดเงี้ยใส่เงินไหล
ช่องมูเต หัวเสาเอกเสาโทกุฏินะครับที่วัดหนองแวงโพชัย อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัด มหาสารคามนะครับ
เจ้าวาดวัดชื่ออะไรโน่นเขากำลังโน่นเดี๋ยวออกยูทูบมา
กุฏินี่มีสงฆ์เป็นไงพระก็หลาย แต่เนี่ยเป็นนิยมเป็นไง เราก็หลาย
เตรียมตัวเลย
โยกไปโยก
เนี่ยยกไปนะ เอาเสาลงสูง
ชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปรายิตปันลังเกสีเสปทวิโภ คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยสังธรรมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเต ปา กิเน ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเต ปทากิเน
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ รวยรวยรวย สาธุสันตัว
พระอาจารย์ครับ ให้ความรู้นิดหนึ่งครับ ตรงหัวเสานี่ก็ติดอะไรไว้ครับ
ติดอัก
มีอะไรบ้างครับ
เอ่อมีอักมีผ้าไหม
ครับ
เอ่อมีเหล็กจานมีใบลานตามความเชื่อ
ครับ ครับ
ของคนโบราณ
ครับ
เอ่อว่ามีเหล็กจานมีใบลานยกกุฏิใบลานก็คือความรู้ธรรมะอยู่ทางในเหล็กจานก็คือตัวจานใบลาน
ครับ
เป็นความรู้อ่าคู่กับพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
อ่าเป็นเหล็กจานเป็นใบลานนี่เป็นความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาคนแต่กี้บ่มีหนังสือเขียนใส่ใบลานเพิ่นเลยว่ายกกุฏิ
ครับ
ของคำของคุณมูลพระธรรมแม่นใบลาน
ครับ
มันก็เลยได้เฮ็ดไว้
เขามา
และด้านหลังมันมีไทรลูกยอต้นอ้อยยังไงครับพระ
เขามา
เอ่ออันนี้ไส้นี่คือไส้สนะ
อาจารย์ อ่า
อ่าดักเงินดักคำถ้าความเชื่อของคนโบราณ
ครับ
ใบคูณก็คือคำคำคุ้นคุ้นใบย่อก็คือย่อย่อยิงยิง
อันนี้ อันนี้
อ่า
อันนี้คตินี้ไปใช้ในการยกเสาบ้านไหมครับ
ได้แต่ว่าขยกเสาเฮียนนี่บ่ให้มีเหล็กจานบ่ให้มีใบลาน
ครับ แค่นั้น
อ่าตัดเหล็กจานใบลานผ้าไหมเหลืองนี่ออก
ครับผม
อันนี้เป็นกุฏิก็เลยมีแนวโมนี
ครับผม
เอามาอยู่
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ปู่ท่านไม่มาเหมือนกัน
เออ
อาจารย์นี้เป็นเจ้าวาดป่ะครับ
บ่
อานุนอาจารย์ไตรเทพ
อ่าเป็นนะ
โอ้ย
นี่อาจารย์เอกอุณาโลม
เจ้าอาวาส
อ๋อครับ
นุ่นอาจารย์ไตรเทพก็
นะ
นั่งอยู่เก้าอี้
เป็นยูทูบเบอร์ดังในประเทศไทยเหมือน
ใช่ลูกประคำ
อ๋อที่ใส่ลูกประคำนั้นเจ้าวาด
กัน เขาจะได้เขาจะได้รู้วัดเราจะได้
นั่นแหละเจ้าอาวาส
ครับ
กระจายออกไปทั่วๆไงใครผ่านไปมาเขาจะได้รู้ไง
นะพี่ไตรเทพนะ
ครับ
อ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะ
พอปู่มาช่วยไม่ได้คิดเงินคิดอะไรเลย เอาไปเขาไปที่อื่นเป็นหมื่น
ครับ
อารมณ์นะขออนุญาตนะครูบาอาจารย์ทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่วัดโพธิ์ไทรทองหนองแวงในการเปิดมหาโอมเฮงดังปังรวยให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับอ่าอ่ายกเสาเอกกุฏิเนาะกุฏิกุฏิกุฏิพระใช่ไหมหรือกุฏิ
จะ
เจ้าว่า
กุฏิเจ้าวาดนะครับอ่ายกเสาเอกกุฏิเจ้าวาดนะครับขออ่าเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่นี้อนุโมทนาสาธุกับอาจารย์โชคดีกับอาจารย์เอกอุณารมณ์นะ
พาคนมาอยู่นี่กันบ่ มาจะอยู่นี่
ทีมงานด้วยนะครับ
วัดอะไรล่ะ จะถามหลวงพ่อว่าว่าเราอยู่วัดไหนนะจะไปหาเรา โอ้สองเปี้ยวนี่นะ ว่าหาพี่ว่าอยากบุกบ้านบุกเยี่ยม <laughs> เยี่ยมจะไปถามวัดว่าไหน
โอม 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 เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหา ฤทธิ์ ลงลิขิต แลกยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาล มือแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาแห่งมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่มาร่วมพิธียกเสาเอกกุฏิเจ้าวาดวัดโพธิ์ไทรทองหนองแวงจังหวัดมหาสารคามด้วยเถิด สาธุโอม สาธุโอม สาธุโอม
สาธุกันแรงๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
บูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควาโห
มหาโภควาโห
ติโลกนาทัง
ติโลกนาตัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันติ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะบริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สะบริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมทั้งหลาย
ขอน้อมทั้งหลาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุจงรับ
ขอพระภิกษุจงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
เ
สาธุ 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 อนุโมทามิ